คุณผู้ชมครับเจษฏาบอกต่อวันนี้ผมอยู่กับตู้ตรวจโควิดแรงดันบวกครับเห็นหน้าตาแบบนี้หลายคนอาจจะนึกถึงอะไรรู้ไหมตู้โทรศัพท์ไงแต่อันนี้เนี่ยมันดูค่อนข้างจะใหญ่กว่ามาดูที่จะโอ้โหสะอาดมากเลยเดี๋ยวไปพูดคุยนะฮะกับเจ้าของที่เขาคิดไอเดียนี้แล้วก็ผลิตขึ้นมานะครับสวัสดีพี่จ๊อบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เราสัมผัสกันได้เดี๋ยวจะคุยกันแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ได้คุยอย่างนี้ก็ได้
ไม่ใช่ไหม เดี๋ยวจะเป็นลมเดี๋ยวเชิญด้านนอกหน่อยครับพี่จ๊อบครับผมโอ้ถอดถุงมือก่อนโอ้โหสะดวกสบายมากเลยถุงมือยาวมาก
โอเคโอเคได้สักครู่สักครู่ โอเค
นี่คุณผู้ชมฮะหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นตู้แบบนี้เนี่ยนะฮะตามโลกออนไลน์นะว่าประเทศอื่นเกาหลีเขามีใช้บ้างเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่จ๊อบพี่จ๊อบก็เป็นคนที่มารับมาผลิตพี่จ๊อบสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่จ๊อบไอเดียต่างๆเกิดขึ้นได้ยังไงพี่
ไอเดียก็คือเห็นเมืองนอกของเกาหลีเห็นรูปที่เขาโพสต์มาเอ๊ะเราก็ทำได้นี่นาใช่ไหมครับคือประเด็นคือว่าของเขาเนี่ยเขาก็ไปตั้งตามจุดต่างๆซึ่งอุปกรณ์พวกเนี้ย
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ทางผมก็มีอยู่บ้าง
ครับ
ก็เลยคิดไอเดียว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะทำอย่างเขาได้ก็เริ่มพัฒนา
เดี๋ยว ของพี่จ๊อบนี่ตอนแรกนี่เป็นบริษัทผลิตอะไรเป็นโรงงานทำอะไรฮะ
อ๋อ ทำเกี่ยวกับงาน Exhibition บูธแสดงสินค้าที่ไปตั้งตาม
อืม
Impact ตาม b i t e c
อ๋อ
เป็นบูธเล็กๆอะฮะบูธ3 คูณ3บูธมาตรฐาน
ครับ ครับคือมีวัสดุอยู่แล้ว
ใช่มีวัสดุอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่
อืม ครับ
ตัวเก่ามันจะเป็นบล็อกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วก่อนหน้าจะเป็นตู้แบบนี้มานี่ก่อนหน้านี้นี่พี่เคยทำในรูปแบบไหนมาก่อนไหมฮะ
ไปทำบริจาคให้กับโรงพยาบาลไปกั้นห้อง กั้นเป็นห้องห้องตรวจประมาณ3คูณ3 2คูณ2ก็ทำที่บำราศทำที่ศิริราชทำที่กองควบคุมโรค
ครับ
ก็ประมาณ10กว่าโรงพยาบาลแล้วครับตอนนี้
อย่างตัวนี้พี่บอกเลยว่าวัสดุมีอะไรบ้างส่วนไหนมันทำงานหลักการยังไงบ้างไหมพี่
โอเคอ่ะอันดับแรกเลยคือตัวโครงสร้างตัวนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างอลูมิเนียม
ครับ อันนี้แผ่นอะไรฮะ
ตัวนี้เป็น PVC เป็นไม้อัด
PVC
ตรงนี้ก็เป็นอะคริลิก
อ๋อเอาไว้สำหรับ
ที่ใช่ที่ไม่ใช่กระจกเพราะว่า อันตราย
ครับ
เพราะว่าบางทีคุณหมอต้องเลื่อนมือเข้าเลื่อนมือออกโอกาสที่กระจกมันจะแตกจะ
อืม
crack มีสูง
ครับแล้วอันนี้คือ
อันนี้คือยางถุงมือยางเลยครับ
ถุงมือยางธรรมดา
ใช่ก็คือเราทำเพื่อ safe support ตัวถุงมือ PE ตัวนี้
ครับ
เวลาคุณหมอเอามือเข้าเลื่อนขึ้นเลื่อนออกมันจะไม่ขูดถุงมือจะไม่ขาด
อ๋อ
สมมติหนึ่งเคสใช่ไหมครับตรวจเสร็จมันมีปนเปื้อนแล้ว
ครับ ครับ
ก็ดึง
ปุ๊บหลุดเลยโอ้
ใช่ฮะ
ฮะ
ดึง หิ้วไปทิ้งเลย
ครับ
ต้นทุนแค่ประมาณ3 บาทต่อคู่
แสดงว่าคุณหมอด้านในเนี่ยไม่ต้องดึงเอาเชื้อเข้าไปด้านใน
ไม่ต้อง
อย่างแพทย์ข้างในไม่จำเป็นต้องใส่ชุด PPE ก็ยังได้
ใช่ครับถูกต้อง
ก็ยังปลอดภัยเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าคือระบบระบายอากาศของเรามันเป็นระบบความดันบวก
ครับ
ลมมันจะดันออกมา อันนี้ก็คือตัว HEPA filter ที่จะวางครอบจากด้านบนลงมาอีกทีหนึ่ง
เขาจะมีตัวกรองเหรอ
มันจะเป็นใช่จะเป็นตัวกรองมันจะมี2ชั้นก็คืออันนี้ตัว HEPA filter ที่เป็นไซส์ของเอ้ยที่เป็นของทางการแพทย์แล้วก็ด้านบน
ครับ ครับ
จะมีตัว pre filter อีกทีก็คือสมมุติว่าเราต้องการจะทำความสะอาดซักล้างก็เอาตัวนี้ไปซัก
อ๋อครับ
แต่ตัว HEPA filter ตัวนี้ใช้งานได้ประมาณปีกว่า
ครับ
ต่อหนึ่งตัว
ครับ1 ชั่วโมงหลักการการประกอบนี่
คือ
คือต้องเป็นยังไงครับพี่ครับ
เป็นระบบเสาและคานเอาง่ายๆว่า <coughs> อันนี้คือเสา
ครับ
อันนี้คือคาน
ครับ
นะครับมันจะมีร่องนะครับร่องสำหรับเสียบแล้วก็ใช้กุญแจในการล็อก
คุณจะขัน
เดี๋ยวจะ ใช่เป็นตัวแจขันพอขันปุ๊บมันก็จะเคี่ยวมันก็จะถูกล็อกเข้ากับร่องตรงนี้เลย
ครับ ตอนนี้เป้าหมายของพี่จ๊อบเอง
ครับ
ในการที่ผลิตตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วถ้าเกิดคนไทยมีสามารถที่จะมีส่วนร่วมยังไงได้บ้างหรือโรงพยาบาลไหนที่สนใจติดต่อยังไงได้บ้างพี่
ครับ จริงๆแล้วก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับผมกับ
ครับ
ติดต่อกับโรงพยาบาลหรือให้โรงพยาบาลติดต่อผมมาก็ได้เพราะว่าตอนนี้ผมมีของที่จะทำได้ตรงๆเนี่ยนะทำได้เลยนะประมาณ50ตู้
ครับ อืม
ถ้าหลังจากนี้ไปผมก็ต้องสั่งตัวอลูมิเนียมมาใหม่
ครับ
แล้วก็คอนเซปต์ของมันคือผมอยากจะให้ ตู้ของผมเนี่ยเป็นประโยชน์กับการตรวจ
อืม
คุณหมอ safe ตรวจได้ไว นะครับประหยัดเวลาในการติดตั้ง ขนย้ายสะดวก
ครับ
อันนี้คือคอนเซปต์ที่ผมคิดกับตู้ตัวนี้ไว้
ครับ
ครับผม
เนี่ยคุณผู้ชมท่านใดอยากจะมีส่วนร่วมนะครับลองติดต่อพี่จ๊อบมาหรือว่าตามช่องทางต่างๆที่เราขึ้นให้นะตอนนี้ลองสอบถามดูว่าจะมีส่วนร่วมยังไงได้บ้าง
ได้ครับได้ ครับผม ได้ครับ
สนับสนุนยังไงได้บ้างเพราะทุกอย่างมันมีต้นทุนแล้วราคาไม่ใช่แบบถูกๆแต่สุดท้ายเป้าหมายเดียวกันเพื่อคุณหมอที่จะปลอดภัยและเพื่อที่โรคนี้จะหายจากโลกใบนี้ไปไวๆหลายคนบอกอึดอัดนะ
ได้ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างน้อยๆก็ประเทศเรา
และนี่เป็นสิ่งที่เจษฎาอยากจะบอกต่อในวันนี้ขอบคุณพี่จ๊อบด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม
<laughs> ครับได้ครับสวัสดีครับผม
อันนี้ลมยังออกมาอ๋อยังเปิดลมยัง
ใช่
พัดอยู่เลย